กล้วยฟลอริด้าด่างนะคะ วันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 กล้วยสุกแล้ว เราจะมาชิมรสชาตินะคะ เนื้อนี่เนียนมากค่ะ นุ่มมาก เนื้อเนียนมาก รสชาติอร่อย เนื้อเนียนๆ เหมือนจะออกมันๆ นิดๆ รสชาติดีค่ะ เหมือนกล้วยหอมเลย รสชาติเหมือนกล้วยหอมเลย เฮ้ย ไม่ใช่ รสชาติเหมือนกล้วยไข่บ้านเรา ใช่ เหมือนกล้วยไข่ เพราะกล้วยไข่มันก็จะเป็นเนื้อแน่นๆ เนียนๆ นะคะ ก็เหมือนกันเลย เหมือนกล้วยไข่บ้านเรา ลูกก็เหมือนประมาณลูกกล้วยไข่ค่ะ ไม่ค่อยใหญ่ หรือว่าเราเลี้ยงไม่ค่อยดี แต่ ณ วันนี้ค่ะ สุกคาเครือ อร่อยค่ะ อร่อย ดูลายนะคะ ลายตอนสุก อันนี้ตอนที่เขาแก่ สีสวยไหมคะ ลาย เห็นไหมคะ อันนี้สุกแล้ว สุกแล้วก็ยังคงมีลายอยู่นะคะ ก็ยังมีลายอยู่ แบบว่าดีอะ ดีต่อใจ อร่อยมากๆ ถ้าเพื่อนคนไหนมีโอกาสที่จะเอากล้วยด่างฟลอริด้าไปปลูก คือโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ชอบกล้วยฟลอริด้าด่าง เพราะว่าด้วยความที่ใบลวดลายเขาสวยเนาะ อย่างที่เรารู้ๆ กันนะคะว่ามันสวยอะ คือแบบมันแพงเนาะ ตอนที่ซื้อมาเมื่อประมาณปลายปี 6 ประมาณตุลาปี 64 นะคะ อันนี้ปลูกใช้เวลาในการปลูกก็คือปีกว่า เพราะว่าตอนที่เราได้มานี่คือเราได้มาแค่ต้นละ 30,000 ตอนนั้นซื้อ ตอนนั้นกำลังขึ้นยานเลย แต่ว่าด้วยความที่รักนะคะ ใจอะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความรักด้วยนะคะ ตอนนั้นซื้อมาต้น 30,000 ต้นละ 30,000 ก็ได้มาความสูงก็ประมาณ 30 เซนนะคะ 1 ไม้บรรทัด ก็ยังเก็บไว้ แล้วก็ดูแลรักษามาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาออกลูกให้ได้รับประทานนะคะ แต่สิ่งอื่นที่ได้นอกเหนือจากความอร่อยแล้วนะคะ ก็คือความสวยงาม แล้วก็เป็นความสุขทางใจนะคะ ที่ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ต้องให้คนรักจริงๆ อะ อันนี้คือผลผลิต อร่อย ชอบ